สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูบ้านบ้านนั่นขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่าหยังครับมื้อนี้เฮามากิน
ต้ม ต้มหยังเนี่ย
ตึงตึงตึง
ต้มหยังครับ
ต้มอึ่ง
ปุ๊บก็
ต้มอึ่งต้มอึ่งครับอึ่งอึ่งขุดบ่แม่นอึ่งแม่ไข่เนาะเพิ่นขุดเอาอยู่
เออตัวใหญ่ๆ
อยู่ในสวนครับตัวใหญ่ๆแล้วเบิดกินเป็นอยู่บ่ครับ อืม
เพิ่นบ่เคยกินดอกจ้ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีแม่นบ่
แม่นจ้า
แม่นจ้ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเคาน์ดาวน์ มื้อสุดท้ายของปีครับ อันใดมันบ่ดีก็ถิ้มไปนำถิ้มไปในปีนี้ปีหน้าจั่งเฮ็ดหาเอาใหม่แม่นบ่ข้ามคืนไปผัดเป็นปีใหม่ ได้คู่เคาน์ดาวน์แล้วบ่ครับมื้อนี้ แซ่บๆครับอัน
กินแคบหมูก่อน
ผู้เพิ่นบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะผู้เพิ่นบ่กินก็มีอยู่เดะครับแนวนี้
จ้า
ผู้เพิ่นบ่กิน อย่ายกดูหลายบ่ดำเพิ่นว่า ต้มครับนี่ต้มใส่อั่นส้มมะขาม เบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งน้ำต้มนี่ครับ
อื้อหือ
อันนี้แจ่วครับนี่แจ่วแจ่วบักพริกผงธรรมดาคือพ่อดำเคยเฮ็ดนะครับ กินกับหยังก็ได้เบิ่งพ่อดำชิมน้ำต้มก่อน มันเย็นหรือมันร้อนยันลวกปากลูกครับ อุ้ยลงมือได้เลยครับบาดนี้ ใส่กับข้าวร้อนๆ
อ่า
เอาเลยครับ
ก็เอานี่ก่อน
นี่
พี่น้องทางต่างประเทศเพิ่นบ่ได้มักเด้อพี่น้องเอ้ยแนวนี้
อืมเออเอาอึ่งโตทอง
อืม
ส่งท้ายปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขคือเก่า ปีเก่าก็ขอให้มีความสุขคือเก่า เอ้าแซ่บๆครับบาดนี้
เท่ามัน
โอ้
อืม
ข้าวร้อนๆคือเหนียวแท้อะ
โอ้
อืม
มันหอน
มันร้อนครับ
ไม่เจ็บ
แซ่บๆอืม
มันหอนมันจี เอา
หิวข้าวครับมื้อนี้
หิวข้าวแรงบ่
อืม เดี๋ยวกันนี่ก่อนเด้อ
อืม
แคบหมูนี่ก็มีขายจ้ะ
บ่ได้มานำหลายมื้อแล้ว
ไอ้กันไปก่อนเด้อเอาวางแคบหมู
อืมตัวใหญ่ๆกินเบิดดูกเลยครับนี่
อืมเอามันติดกัน มันติดกัน
จ้ำแจ่วเลย
อืม
ปกติยามนั้นมันไข่เนาะ
มันติดกัน
ยามนี้ขุดอยู่สวนครับยามนี้
มันติดกัน
ข้าวต้มมันแฮ่งแซ่บจ้ะ
อืม
เอาน้องไหวอ่ะ
มันครับยามนี้
อ่ะ
เอาดีๆครับแซ่บอยู่ครับคนจ่อย
น้องไหว ฉันให้น้องไหวอยู่
แซ่บจ้ะ
อ่ะ
อืม
น้องไหว
กัดทางมักแตงครับมื้อนี้ ผักแกล้มบ่มีหลาย
อ้าว ได้เป็นน้องร่วมกันแล้วเหรอ
ว่าแต่พี่น้องเราได้เมนูหยังครับข้าวดาวมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องเราคอมเมนต์แหน่เด้อ
หายากเลยนี่พี่น้อง
หายากครับ
ช่องมันสิบ่ค่อยมีเนาะพ่อดำเนาะ
อืม เอาเข้าบ่ครับ น้องระเบ้ออย่าค้างเด้อครับ
คือเครื่องบิน
อื้อหือเครื่องบินก็มี <laughs> อยู่ข้างหน้าก็มีเครื่องบินให้เบิ่ง โอ้ยเขาอยากติดมือพ่อดำครับ
อุ๊ย แต่ข้าวคือบ่ติดมือน้องวุ้น
อื้อ รูป เบิ่ง ตัวละคำคำละตัวเลยครับ พี่น้องว่า
เครื่องบินเกินแล้วเหรอมี
กินเพื่อพี่เพื่อน้องนำครับ
ว้าว
เครื่องบินไม่ย่อ
กินกับพี่น้องนำก็ได้
อืม
เอื้อเอื้อเฮฮา
หือ หือ
หือ
เกิดจากกำลังครับ
เหิงๆยังกินเทื่อหนึ่ง
เอาหัวออกบ่มักหัว
แซ่บคือเก่า
ไข่มัน
ลองกันเอาอึ่งบ่ครับ ลองบ่ ชิมบ่ บ่ชิม เพิ่นมากินแคบหมูครับมื้อนี้
ยังมันคือเก่าอยู่เลยพ่อดำ
เข้ากันที่สุด คือต้มใบมะขามอ่อน
เอื้อ อ่าน้องว่าเอาไป อ่ะ น้องว่าเอาไป
น้องกันบ่กินบ่
กินหลายๆครับ ให้มันใหญ่ทันเอื้อยบุญเอื้อยวายพี่น้องว่า
อะ
เอากดน้อยๆ
อ่ะชิมเบิ่ง อืมแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บคือปลาเนาะ
ใช่ หืม
คือกบเนาะ
อืม
คืออึ่งมากกว่าจ้ะ
<laughs> น้องก็หัว คืออึ่งครับ
อึ้งอึ้ง
อึ่งก็คือกันกับคนแท้ๆเดะครับนี่
อึ้งอึ้ง
อุ๊ยเว้าถูกแล้วเว้าถูกคนแล้ว
เอื้ออึ้ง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 
คือไผครับ
เออ เขียด
ฮะ กดเกียร์
<laughs> หือ
อัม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 
อืม
อัม
แคบหมูแซ่บๆ แซ่บบ่
ครับ
แซ่บครับ
บอกแล้วว่ามันแซ่บ
แซ่บคุอย่างครับอันนี้เป็น
เป็นไงเด้อโตครับ
เป็นแนวแซ่บๆอีสานบ้านเราครับ พี่น้องอยากกินก็บ่มีขายดอกครับ <laughs> มีส่ำนี้แหละ
หายากอยู่เดะพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวมันสิมียามมันอยู่ดอก
น้องกันเอาบ่ โอ้ อึ่งนี่
อืม
มีสองอย่างครับ
บ่เอา
มันสิมีอึ่ง อึ่งย่าง
กับอึ่งเผา
อืมน่ะ
กับอึ่งเผา อันนี้อึ่งเผานี่เบิดใหญ่เท่านี้แหละครับ
อันนี้อึ่ง
แล้วก็บ่ค่อยไข่
อันนี้อึ่งเผา
มีไข่น้อยหนึ่งครับ
อืม
เอาบ่ ไผสิเอา
เอาจ้ะ
ปันกันบ่
น้องวุ้นบ่มักกินไข่มันจ้ะ
เอาซั้นให้คนจ่อยครับ ไข่ ไข่เต็มท้อง
น้องวุ้นก็มีได้ไข่ กินบ่
เอาเลยครับ
ไข่เป็ดบ่จ้ะ เอาจ้ะ มันมัน ไข่เป็ดน่ะ
อื้อหือ ขนาดกะกรีด
ไข่เป็ดนะมันมันบ่แซ่บ
ขนาดกรีดกันจักหน่อย
อุ๊ย ดีตาพี่น้อง
ไข่เป็ดมันบ่แซ่บมันเผ็ด
หือ ไข่เป็ดมันสิบ่แซ่บ
ฮะ อืม ไข่เป็ดน่ะ
พ่อดำขายก็แซ่บล่ะครับ
พี่น้องเขาซื้อหลายคนแล้วได้น้องกัน
กิน
นั่งอีหลี จึ๊บ
เออ
หงายหลังบ่
อะไรยัง
เวลาบาง พี่น้องบางคนก็มาซื้ออีกจ้ะ
มันยังไงลังอีกที อะไรคุณท่ง
เป็นจั่งใดไขมันคนจ่อย
บ่ใช่บ้าน
แซ่บจ้ะ มันมัน
มาแต่ร้องเพลง มีแต่ผู้มัดผมงามๆครับมื้อนี้ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าเนาะ แนวใดมันบ่ดี เป็นการเป็นงานหมู่น่ะ เซาเฮ็ดครับมื้อนี้
น้องวุ่นร้องเพลงชนะ อย่างที่หนึ่งอีกซะด้วย
มื้ออื่นจั่งสิอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องครับ มื้อนี้ปีเก่าก็ส่งท้ายปีเก่า
ปีเก่าบ่ งั้นก็
หมอลำตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงเบิดคืนครับ ม่วน อยู่อีสานบ้านเรานะ
ม่วนจ้ะพี่น้อง
อืม ตัวใหญ่ใหญ่
จักแม่นหมอลำหยังหนูนี่ก็ฟังบ่ออก
หมอลำขอข้าวเพิ่นว่า เอาเบิดโตเลยเนาะครับ
ลำขอข้าวว่าซั้น
ก็ใจก็แช่ลำครับ
อืม
เอาคือเป็นไปใช้อ่ะ
ลอยไปกับอากาศ อืมแซ่บ
เฮ้ย
ได้มาหลายตัวเติบครับ
เครื่องบินเครื่องบิน
พี่น้องผู้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็สิบ่จักว่ามันแซ่บเนาะ
กับไม่หัว
น้องวุ่นนี่ ไปมาน้องวุ่นเคยกินบ่ ถ้าบ่ลองเราก็บ่รู้
ปกติสิมีปีละเทื่อ ลมหนาวก็เลยเย็นเร็วแหน่เนาะ น้ำต้มเรา
ข้าวพร้อม ข้าวก็ร้อนอยู่จ้ะ
บ่จกมาหลายครับ เย็น
มักแต่ขาโต้งมันนี่แหละน้องวุ่นน่ะ
อืม เป็นหยังครับ
คาโตมันเนื้อหลายเนาะจ้ะ
บอกแล้ว
คันแม่นกบ
อืม
คันแม่นกบแฮ่งแซ่บ ขาโอ๊ะใหญ่ใหญ่เพิ่นว่า
เอ้าคือหนังข้างกันมาตัวหน่อยของกันแม่ในเห็ดหนังว่ะ
หือ แซ่บครับ
แบบครับ
งาม กดไลก์กดแชร์ด้วยครับ
ตัวใหญ่ตัวแช่เตอร์ครับปอครับ
อืม
ตัวนี้มีไข่ไหม
มีตัวเดียวครับมีไข่
อ้าวเหรอ
อืม
บ่แม่นได
อืม
น่ะ
ใหญ่แรงตัวนี้ พี่น้องทางอั่นต่างประเทศ <laughs> หลายคอมเมนต์หลายคลิปครับ เพิ่นแชตมาบอกเนาะ เพิ่นบ่เคยกิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารธรรมดาครับ บ่แม่นว่าพิสดาร
เอื้อเอื้อ
แล้วก็บ่แม่นว่าภัตตาคารสิหรูหรา
เอื้ออ่อย
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วก็
มันคืออึ่ง
มันคืออึ่งครับ
ไม่ยินเนี่ย
ใหญ่แรง เบิ่งให้พ่อดำแหนนำแหน่เด้อ
คืออึ่ง
เอ็นหรอก
ปลาหมึก อุ๊ย
อืม
มันออกมาจะแส
เป็นไม้ตากผ้าเลย กับหมู
เอาบ่
บ่
<laughs>
นู่นกินบ่ขาใหญ่
บ่เป็นหยังจ้ะ บ่เป็นหยัง น้องวุ้นสิกินอันนี้ อะ น้องวุ้นก็มีอยู่นะ
น้องวุ้นแบบ
อืม
บ่รักษาน้ำใจเลย
มื้อนี้พ่อดำเมาข้าวเลยครับมื้อ ข้าวเที่ยงบ่ได้กิน <laughs> กินข้าวบ่าย
นี่มีอือ เอ้ย มีไข่
มีไข่ โชว์พี่น้องเขาหน่อยครับ ไข่อึ่ง นี่แซ่บครับ <laughs>
น้องวุ้นบ่มักกินไข่
น้องวุ้น อย่ากินหลาย มันสิเมา ไข่อึ่งอะ
บอกแล้วว่าน้องวุ้นบ่มักไข่
ซดน้ำจักบาทก่อน เบิ่งแต่น้ำต้มเนาะครับ เฮ็ดหยังครับอยู่ดีดี
อืม
โอ้โห ตัวใหญ่ๆ
น้องกัน
อย่าเล่นดินครับ เอาแล้ว กินข้าวสิไปเล่นดิน หืม คำละตัวหลายคำแล้วครับ
อืม มันน่ะหนอเข้ามาตัวหนึ่งเลยอ่ะ เกรงใจน้องวุ้นแน่ก็ได้
ทำไม
<laughs>
ไม่ว่าอยากได้
หืม
กินเพื่อตายเลย
ถึงปะปะ
เราก็กินหมดปลากัน
เอาเลยครับ แซ่บ
ไม่
นี่ค่ะแกงนิดหน่อย
ไม่
สนุก
อย่าพากินเบิดตายกันเด้อ
เห็นปะปะไอ้กันนำ
กันบ่กินเฮ้ย
หืม
กินเบิดตายเนาะเอ่ยว่า
จ้ะ
<laughs> เพิ่นเว้าเก่งจ้ะ
เอารถครับ
ไผสิเบิดปลาไผท่าเบิ่งเด้อ
บัดผู้กินหั้นแม่นพ่อดำ <laughs> ผู้สิกินบัดปลาหมู่หั้นแม่นน้องกัน
น้องกันไม่เด่น
หือ กินไข่เพื่อพี่เพื่อน้อง
หืม
อยากกินอ่ะไม่ใช่เอาเขาอะ
ไข่อึ่ง
หืม
เอามาเอาเขามาเอากันเอาเอาเขา
โอ้ กันกินบ่
เอา
ดึงไหนเนี่ย
อืม
อืม
เว้าดีๆครับ ใหญ่แหละ
มา
ไงอ่ะแม่
แม่น ใหญ่แล้ว
น้องวุ้นกำลังสิฮอดสี่โต
พ่อดำว่าพ่อดำเบิดหลายตัวนะ
ไหวไหวไหวขอเรากินบ๊ายบายเลย
ตัวนี้ตัวที่ห้าหรือเปล่า
ตัวนี้ตัวที่สี่
อืม เพื่อครับคำนี้
อื้อหือ
ยันหย่อยใส่ตาระเบ้อเนาะ
จ้าจอดมันสุดยอดมาก อุ๊ย
อืม ดีดตาท่านผู้ชม
ดิดตังหนักกว่าจ้ะ อืม
<laughs>
จักหัวอิหยังเดะ
อืม
<laughs> ลืมแวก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 ลืมแวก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 ลืมแวก
กินข้าวก่อน
แวกแวกแวก
อืม ไม่พักครับเพิ่นสิว่า อิ่มบ่
เดี๋ยวครับ
อิ่มแล้วครับ
หรือว่าอิ่มแล้วไอ้บุญนึกว่าอิ่ม
เอ้ยบุญได้อิ่มแล้วบ่
แป๊บหนึ่งค่ะ
เอาให้มันอิ่มๆครับ
อิ่ม อิ่มแล้วบ่ครับ
จักสิเอาหยังมาอั่นฉลองปีใหม่นำพี่นำน้องเราเนาะมื้ออื่น
เบิดแล้ว
มื้อนี้เมนูอั่นอีสานบ้านบ้านแต่ว่าเป็นอึ่งขุดเด้อครับ เพราะว่ามันบ่มีเดะอึ่งยามนี้ นอกจากยามฝนครับ
ช่วงนี้ก็
ยังบ่หลายครับยังสองตัว
ตอนนี้ก็ยามหนาวเนาะพ่อดำเนาะ
อิ่ม
อิ่ม
แม่น ยามหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพเบิ่งแยงคือเก่าเด้อครับเด้อ
หึ
ปีนี้ก็
ยัง
ผ่านพ้นไปแล้วก็ถิ้มไปเนาะ อันใดมันบ่ดีครับ ถิ้มเข้าป่าไปเลย <laughs> หาแต่แนวดีๆครับ ปีหน้า
อืม
มื้ออื่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้อวยพรแล้ว <laughs> มื้ออื่นจั่งสิอวยพรอวย
ปะ
มื้ออื่นจั่งสิอวยพรพี่อวยพรน้องเราครับมื้อนี้
ปะเมื่อแล้วครับปะ
มื้อนี้ก็ขอลำลาไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อ
ยัง
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆการกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ช่องหยังเกาะ
ฮักนก ชาแน
ชาแนล
ล
ครับ มีความสุขสู่คู่สู่คนนะครับเด้อไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้
ฮักนกชาแนล
เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็คือสิบ่ได้นอนดอกเนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าอั่น
สวัสดี
บางบ่อนบางพื้นที่เพิ่นก็จัดสวดมนต์ข้ามคืน
ข้ามปีจ้ะ
เออ ข้ามปี <laughs> โอ้ย นี่นะครับ มาหลายคนมันจึงซอยกันจื่อสวดมนต์ข้ามปี บางบ่องบางบ่อนเนาะ แต่ว่าพ่อดำนี่บ่ได้ไปดอกครับ นอนข้ามปี <laughs> เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็
ไทยสู้สู้
ไฮซูซู
เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับกันสู่คู่สู่คนครับ
ก็เอ้ยก็ไข่
<coughs>
ก็เอ้ยก็
พ่อดำอิ่ม เอาเป็นว่าต้องขอโทษขออภัยนำครับ
ก็ก็เอ้ยก็ไข่
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ก็ไข่อยู่ด้วยกันสวัสดีครับ